เมื่อพายุเฮอริเคนทำให้พบขุมทรัพย์โบราณที่ซ่อนอยู่ใต้ทะเลมานานกว่า สามร้อย ปี ในปี สองพันสิบเจ็ด พายุเฮอริเคนเออร์มา เฮอริเคนเอิร์ม พัดถล่มรัฐฟลอริดาในสหรัฐอเมริกา พายุครั้งนี้ถือเป็นหนึ่งในพายุที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายทศวรรษ มันทำลายบ้านเรือนสิ่งปลูกสร้าง และพื้นที่ชายฝั่งอย่างหนัก แต่ในขณะเดียวกันมันก็เผยให้เห็นสมบัติล้ำค่าที่ซ่อนอยู่ใต้ดิน และใต้ทะเลมาหลายศตวรรษ หลังจากพายุสงบลงชาวบ้านในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งทางตอนใต้ของฟลอริดาพบว่า มีเศษซากของเรืออับปางสมัยศตวรรษที่ สิบแปด โผล่ขึ้นมาตามชายฝั่ง เรือลำนี้เคยเป็นส่วนหนึ่งของกองเรือสเปนที่ขนทองคำเงินตรา และเครื่องประดับล้ำค่าจากโลกใหม่กลับไปยังยุโรป เรื่องราวของเรือลำนี้ย้อนกลับไปในช่วงปี หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า ในเวลานั้นกองเรือสเปนที่ขนสมบัติมหาศาลกำลังเดินทางกลับยุโรป แต่ระหว่างทางพวกเขากลับเผชิญกับพายุใหญ่ที่เรียกว่า Treasure Fleet Storm พายุครั้งนั้นทำให้เรือมากกว่าสิบลำในกองเรือจมลงสู่ก้นทะเล สมบัติจำนวนมหาศาลจมหายไปพร้อมกับเรือ และไม่มีใครสามารถกู้มันขึ้นมาได้ทั้งหมด สำหรับเรือลำที่ถูกค้นพบในปี สองพันสิบเจ็ด นี้ นักโบราณคดีระบุว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของกองเรือที่จมในปี หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า จากการตรวจสอบพวกเขาพบว่าเรือลำนี้บรรทุกเหรียญทองคำจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีเครื่องประดับที่แกะสลักอย่างประณีตเช่นสร้อยคอแหวน และจี้ทองคำที่แสดงถึงฝีมือช่างในยุคสมัยนั้น แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าติดตามมากขึ้นคือ หลังจากพายุเฮอริเคนเออร์มา ชาวบ้านหลายคนเริ่มออกหาสมบัติบริเวณชายหาดใกล้เคียง บางคนพบเหรียญทองคำโบราณที่มีมูลค่าสูงถึง ห้าหมื่น ดอลลาร์ต่อเหรียญ บางคนพบภาชนะทองแดงที่แกะสลักลวดลายสวยงาม ซึ่งอาจมีอายุเก่าแก่กว่า สามร้อย ปี ชาวบ้านคนหนึ่งชื่อจอห์นคาร์เตอร์บอกว่าเขาใช้เวลาเพียงสามวันในการค้นหาตามชายฝั่ง และในวันที่สามเขาพบเหรียญทองคำที่มีน้ำหนักมากกว่าหนึ่งออนซ์ เมื่อนำไปประเมินราคาเหรียญนี้มีมูลค่าสูงถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์ จอห์นเล่าว่าฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะเจออะไรแบบนี้ มันเหมือนฝันที่กลายเป็นจริง แต่ไม่ใช่แค่ชาวบ้านเท่านั้นที่สนใจ นักโบราณคดีและนักประวัติศาสตร์จากทั่วโลกต่างเดินทางมายังฟลอริดาเพื่อศึกษาเรืออับปางและสมบัติเหล่านี้ หลังจากการค้นพบสมบัติโบราณจากซากเรืออับปางในปี สองพันสิบเจ็ด เรื่องราวของพายุเฮอริเคนเออร์มากลายเป็นบทพิสูจน์ว่าใต้ทะเลลึกยังคงมีความลับที่รอการเปิดเผย บางคนเลือกเก็บสมบัติไว้เพื่อเปลี่ยนชีวิตตนเอง ขณะที่บางคนมอบสมบัติให้กับนักโบราณคดี เพื่อให้โลกได้รับรู้ถึงประวัติศาสตร์ที่หายสาบสูญ แต่ยังมีเรืออับปางอีกหลายลำที่ยังไม่ถูกพบ และความลับของสมบัติเหล่านั้นอาจยังคงซ่อนอยู่ในมหาสมุทร พวกเขาหวังว่าจะสามารถไขปริศนาเกี่ยวกับเส้นทางการเดินเรือ และการค้าขายในยุคอาณานิคม ถ้าคุณชอบเรื่องแบบนี้ เรายังมีเรื่องลี้ลับอีกหลายเรื่องที่อยากเล่าให้ฟัง กดไลค์กดแชร์กดรีโพสต์กดติดตามเราไว้ เพื่อรับชมเรื่องเล่าใหม่ๆจากเราทุกวัน